ก็เอาหัวใจไว้ตรงกลาง ก็จะได้เป็น totem มานะครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกับรายการ WaSMoKIng นะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรครับ วันนี้ผมจะมาแจก add-on ครับ Totem of Undying นั่นเอง โอเค สิ่งที่เราต้องมีนะครับ ก็มีตามนี้เลยครับ มี Block of Gold สองบล็อกนะ แล้วก็ Gold Emerald อ่า ใช่ Gold Emerald สองอันนะฮะ แล้วก็ Heart หัวใจนี่ โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธี craft เนี่ย ให้เรา เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการหาไอเทมก่อนนะ โอเค สิ่งแรกที่เราจะหาก็คือหัวใจนะ หัวใจได้จากการฆ่าไก่นะครับ โอเค ซึ่ง ซึ่งผมไม่ได้เมื่อกี้ คือไม่ใช่ว่าจะได้ทุกตัวนะ มาสุ่มเอานะว่าจะได้หรือเปล่า อย่างตัวนี้ได้นะ โอเค เออ สิ่งที่จะฆ่าได้แล้วได้เป็นหัวใจเนี่ยก็จะมีไก่ แกะ หมู แล้วก็วัวนะ ตอนนี้คือเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ ผมเพิ่มมาแค่สี่ตัวนะ เพราะผมขี้เกียจนั่นเอง มันเยอะเกินนะ โอเค โอเค ส่วนต่อไปนะครับก็คือ Gold Emerald นะ ก็ได้จากการเอา Gold กับ Emerald มารวมกันก็ได้เป็น Gold Emerald มา โอเค ส่วนวิธีการ craft เอ่อ totem ก็คืออย่างนี้นะครับ Block of Gold ไว้ข้างล่าง Block of Gold อีกอันไว้ข้างล่าง เอ้ย ไว้ข้างล่างกับไว้ข้างบน เออ พูดผิด อันนี้ Gold Emerald ไว้ตรงซ้ายหนึ่งอัน แล้วก็ไว้ทางขวาหนึ่งอัน แล้วก็เอาหัวใจไว้ตรงกลาง ก็จะได้เป็น totem มานะครับ นี่ โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เอ่อ ช่องผมด้วยนะ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำ add-on อะไรเนี่ย ก็บอกมาได้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ โอเค ก็สวัสดีครับ